มาตรวัดความเป็นไปในชีวิตคือสิ่งที่ใช้วัดความสุขของคุณ วัดว่าคุณมีความสุขแค่ไหน คุณมีความสุขที่แท้จริงอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่า คุณใช้ชีวิตที่ผ่านมาอย่างมีความสุขเสมอหรือไม่ คุณควรจะมีความสุขตลอดเวลา ความสุขก็คือตัวคุณ คือธรรมชาติที่แท้จริงของคุณ คือคนที่คุณเป็นจริงๆ สิ่งที่พวกเราทุกคนมองหาบนโลกใบนี้เป็นสิ่งเดียวกันทั้งสิ้น คนทุกคนหรือแม้แต่สัตว์ก็ยังมองหาสิ่งนั้น สิ่งที่เราต่างมองหาก็คือ ความสุขที่ไม่ต้องเสียใจ ความสุขที่ไม่แปดเปื้อนด้วยมลทินใดๆ เลสเตอร์ ลีแวนสัน จากหนังสือ Happiness is Free เล่ม 1-5 ทุกการกระทำ ทุกการตัดสินใจของเรา เราทำไปเพราะคิดว่าเราจะมีความสุขมากขึ้นที่ทำอย่างนั้น การที่เราทุกคนล้วนแสวงหาความสุขไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และการที่เราแสวงหาความสุขนั้น อันที่จริงแล้ว เรากำลังมองหาตัวเองโดยไม่รู้ตัว ไม่มีทางเป็นไปได้ที่เราจะมีความสุขที่ยั่งยืนจากวัตถุนอกกาย วัตถุนอกกายทุกอย่างล้วนตั้งอยู่และดับไปในที่สุด ถ้าเราเอาความสุขไปผูกไว้กับวัตถุนอกกาย ความสุขของเราก็จะหายไปเมื่อวัตถุสิ่งของนั้นสูญสลายไปเช่นกัน วัตถุนอกกายไม่ได้มีอะไรผิด วงเล็บ ของพวกนี้ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว คุณสมควรได้รับทุกอย่างที่คุณต้องการในชีวิต วงเล็บปิด แต่การตระหนักรู้ว่าเราไม่มีทางจะหาความสุขที่ยั่งยืนได้จากสิ่งเหล่านี้ ถือเป็นก้าวข้ามครั้งใหญ่ ถ้าวัตถุนอกกายนำความสุขมาให้ได้ ถ้าอย่างนั้นเมื่อไหร่เราได้สิ่งที่ตัวเองต้องการมากๆ ความสุขก็ต้องไม่มีวันหายไปจากเรา แต่มันไม่เป็นเช่นนั้น กลับกันเราพบว่าความสุขนี้หายไปได้ และไม่ช้าไม่นาน เราจะกลับมาที่จุดเริ่มต้น จุดเริ่ม จุดที่เราอยากได้วัตถุสิ่งของอย่างอื่น เพื่อจะได้มีความสุขอีกครั้ง มีเพียงวิธีเดียวที่จะพบความสุขถาวร ก็คือการหาให้เจอว่าตัวเองเป็นใครกันแน่ เพราะธรรมชาติที่แท้จริงของเราคือ ความสุข โลกนี้ทุกข์ทนขมขื่นก็เพราะเราไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริง ธรรมชาติที่แท้จริงของเรานั่นเองที่เป็นความสุข ความสุขคือตัวตนที่แท้จริง ซึ่งติดตัวมาแต่กำเนิด การที่คนเราแสวงหาความสุขก็คือการแสวงหาตัวตนที่แท้จริง โดยไม่รู้ตัวนั่นเอง จุดจุดจุด เมื่อคนใดตามหามันเจอ คนนั้นก็จะได้พบกับความสุขที่ไม่มีวันจบสิ้น รามณะมหาสี เป้าหมายแท้จริงเพียงหนึ่งเดียวในการอยู่บนโลกใบนี้ก็คือ เพื่อเรียนรู้และรำลึกถึงสภาวะธรรมชาติดั้งเดิมของเรา ซึ่งไม่มีขีดจำกัด เลสเตอร์ อีแวนสัน จากไฟล์เสียงหัวข้อ Will Power การค้นพบตัวตนที่แท้จริงมีอานุภาพเปลี่ยนแปลงความมืดที่เกิดจากการไม่รู้ไปสู่แสงสว่างของการรู้แจ้ง มันเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ สำคัญและลึกซึ้งเป็นที่สุด คือต้นไม้ที่ออกผลโดยพลัน เมื่อเราตระหนักว่าตัวเราเองเป็นใคร เป็นคนที่สัมผัสและรับรู้เข้าใจโลกใบนี้ หลายอย่างก็จะเริ่มลงตัว เราไม่จำเป็นต้องรอบรู้อะไรมากมายหากสิ่งที่เราตามหาคือความจริง ไม่ต้องมีความรอบรู้สารพัด เมื่อเราตระหนักถึงความจริงหนึ่งเดียวที่ว่า ตัวตนที่แท้จริงนั้นเป็นใคร มูจิ การรำลึกว่าแท้จริงแล้วเราเป็นใคร มีนามเรียกขานหลายอย่างตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมาเช่น การตรัสรู้ การตระหนักรู้ตัวเอง การค้นพบตัวเอง การเบิกเนตร การตื่นรู้ การรำลึก คุณอาจคิดว่าคุณตรัสรู้ไม่ได้หรอก วงเล็บ ฉันเป็นแค่คนธรรมดานะ วงเล็บปิด แต่คุณก็หลีกเลี่ยงความจริงไม่ได้ การค้นพบความสุข พบอิสรภาพ คือตัวตนของคุณ แล้วมันจะไม่ใช่สิ่งที่มีไว้เพื่อคุณไปได้อย่างไร เปิดรับความเป็นไปได้ให้ตัวเองได้สัมผัสกับความจริง ว่าตัวเรานั้นเป็นใครตั้งแต่ตอนนี้ คุณอาจถามว่าจะทำอย่างไรล่ะ ก็ด้วยการตั้งข้อสังเกตว่า อุปสรรคอย่างเดียวที่ขวางเราไว้ก็คือ จินตนาการ ความคิดคัดค้านที่เกิดจากใจเราเอง ครูของฉัน เรามีอิสระแต่เราไม่รู้ เราอาจรู้สึกว่าอิสระคือสิ่งที่ห่างไกลความเป็นไปได้ที่สุด เราอาจเชื่อสุดใจว่าชีวิตของเรานั้นขึ้นอยู่กับสิ่งต่างๆ ว่าจะออกมาดีหรือร้าย แต่ถึงอย่างนั้น วงเล็บเปิด นี่คือข้อเท็จจริง วงเล็บปิด อิสระก็ยังอยู่กับเรา แจน เฟอร์ซีเยอร์ จากหนังสือ The Freedom of Being การตระหนักรู้ตัวเองอาจเกิดขึ้นได้กับทั้งคนไม่มีการศึกษาหรือพระราชา ไม่มีเงื่อนไขอันใดต้องมาก่อนจึงจะตระหนักรู้ตัวเองได้ การตระหนักรู้ตัวเองไม่ใช่เรื่องของคนที่ฝึกจิตมานานปี มันอาจเกิดขึ้นกับคนที่ดื่มเหล้าหรือสูบบุหรี่ตลอดเวลาเลยก็ได้ เดวิด บิงแฮม จากช่อง Conscious TV ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไร ผมกำลังพูดถึงสิ่งที่น้อยคนนักจะได้ประสบกับตัวเอง และผมจะบรรยายมันออกมาได้อย่างไร แต่ทุกอย่างไม่มีขีดจำกัดอยู่แล้ว ไม่ว่าเรื่องไหน เรามีความสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ เพียงคิดถึงเรื่องนั้นก็พอแล้ว และแค่นั้นยังไม่พอ ลองคิดถึงความสุขล้นที่คุณจะมี และเพิ่มทวีอีกเป็นร้อยเท่าดูสิ เลสเตอร์ อีเวนสัน จากหนังสือ No Attachment No Aversion เมื่อคุณเข้าใจแจ่มแจ้งว่าตัวเองเป็นใคร ชีวิตคุณจะไม่มีปัญหา ไม่มีเรื่องขุ่นข้อง เรื่องเจ็บป่วย กังวล หรือหวาดกลัว คุณจะเลิกกลัวความตาย และไม่อยู่ใต้อำนาจ หรือความทรมานจากจิตใจของตนเองอีก ความคิดและความเชื่อผิดๆจะเลือนหายไป เข้าแทนที่ด้วยความชัดเจน ความสุข เบิกบาน สงบ ความสนุกสนานร่าเริงตลอดกาล ทุกช่วงเวลาคือความรื่นรมย์ คุณจะรู้ว่าตัวเองปลอดภัยและมั่นคงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม และเมื่อเราตระหนักถึงสิ่งนี้ ความสุขสมบูรณ์จะเกิดขึ้นในใจอย่างยั่งยืนตลอดไป ความสุขที่เกิดขึ้นจะเป็นนิรันดร์ ไร้ขีดจำกัด สงบเย็น เป็นอิสระอย่างแท้จริง เป็นทุกสิ่งที่ทุกคนแสวงหา เลสเตอร์ อีเวนสัน จากหนังสือ Happiness is Free เล่ม 1-5 เมื่อคุณเข้าใจแจ่มแจ้งว่าตัวเองเป็นใคร ชีวิตจะเป็นเรื่องง่ายๆ สบายๆ ทุกอย่างที่คุณต้องการดูราวเกิดขึ้นโดยไม่ต้องดิ้นรนไขว่คว้า ชีวิตทำอะไรก็ดูง่ายและราบรื่นไปเสียทุกอย่าง ชีวิตแร้นแค้นขาดแคลนจะจบสิ้นตลอดกาล คุณจะได้รู้จักกับพลังมหาศาลที่คุณมีเหนืออยู่บนโลกนี้ เมื่อคุณเข้าใจแจ่มแจ้งว่าตัวเองเป็นใคร ความทุกข์ยากลำบากจะจางหายไป ความรู้สึกกลัวและอารมณ์ด้านลบต่างๆ จะสิ้นสลาย จิตใจสงบนิ่ง ภายในจะเต็มอิ่มไปด้วยความเบิกบาน ความรู้สึกบวก ความอิ่มเอม ความรู้สึกเปี่ยมล้น และความสงบสุขมั่นคง นี่คือชีวิตของคุณ ข้อความจากแจน เฟอร์ซิเยอร์ คุณแม่และอาจารย์ด้านภาษา คิดภาพตามนะคะ สิ่งใดก็ตามที่คุณแบกไว้หลายหลายอย่างหายไปในทันที มันอาจจะยังอยู่ที่เดิม เป็น ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในชีวิต แต่มันไม่มีมวล ไม่มีน้ำหนักกดทับ ทุกอย่างที่เคยก่อปัญหาให้คุณนี้ ตอนนี้กลายเป็นสรรพสิ่งรายล้อม เหมือนอย่างต้นไม้ เมฆที่ลอยผ่านไป ความทุกข์ทางใจ ทางอารมณ์ ทุกส่วนเสี้ยวหยุดนิ่ง พวกภาระหนักหนาทั้งหลาย บางเรื่องที่อยู่กับคุณมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็ไม่รู้ สิ่งคุ้นเคยดังเพื่อนสนิท เสมือนส่วนหนึ่งในตัวเรา อย่างกับภาษาพูดหรือสีผิวของเรา หายไปแล้ว ไปลับไม่กลับมา ความเบิกบานจะค่อยๆ ไหลหลั่งมาเติมลงสู่ความเวิ้งว้างว่างเปล่า ชูใจเราในยามเช้า กลางวัน กลางคืน ติดตามเราไปทุกแห่ง ไปกับเราทุกสถานการณ์ แม้แต่ยามหลับไหล ทุกสิ่งที่ได้มาเกิดขึ้นอย่างง่ายดาย คุณมีความสุข สุขที่ไร้เหตุผล ไม่มีอะไรกวนใจ คุณไม่เครียดเลย เมื่อเกิดปัญหาคุณก็รู้ว่าต้องทำอย่างไร แล้วก็ลงมือทำ จากนั้นก็ปล่อยวาง คนที่เคยกวนประสาทคุณ ก็ไม่กวนประสาทอีกแล้ว ขณะที่ตัวคุณเห็นใจที่คนอื่นทุกข์ทน คุณก็ไม่ได้ทำตัวเองทุกข์ทนไปด้วย กิจกรรมที่เคยน่าเบื่อกลับกลายเป็นสนุก คุณไม่ต้องรับการบำบัด คุณไม่รู้สึกเบื่อ กังวล หรือหงุดหงิด เวลาต้องทำงานจิตใจของคุณก็สงบ ชีวิตเติมเต็มได้โดยไม่ต้องทำอะไรเพื่อเติมเต็ม คุณรู้ว่าต่อให้เจอปัญหาหนักหนาไหนขนาดไหน คุณก็ย่อมรับมือได้ตลอดชีวิต ความสุขสงบนั้นจีรังยั่งยืน คุณจะไม่กลัว ไม่ร้อนรน หรือเปลี่ยวเหงาอีก ไม่ว่าอะไรจะผ่านเข้ามา ความเบิกบานอันไร้ที่มานี้จะจัดการให้คุณหมด ลองคิดภาพดูนะคะ แจน เฟอร์ซีเยอร์ จากหนังสือ When Fear Fall Away นี่คือชีวิตที่มี The Greatest Secret นี่คือหมุดหมายของคุณ